สวัสดีครับ สวัสดีลูกทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับมาสเตอร์เป็นครั้งที่ สามสิบเอ็ด นะครับ เราอยู่ในเรื่องของการบวกลบคูณหารละคนนะครับ วันนี้ถึงข้อที่ แปด นะครับ ก็น่าจะเป็นข้อสุดท้ายของเออการแก้โจทย์แบบนี้เนาะ ก็คือการบวกลบคูณหารละคนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของโจทย์ปัญหานะครับ ก็วันนี้เนาะนะครับ ก็มาดูกันข้อที่ แปด นะครับเอ่อข้อที่แปดมีเครื่องหมายอะไรบ้างนะครับ ในการดำเนินดำเนินการก็จะมีบวกมีลบแล้วก็มีมีหารนะครับเอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยสังเกตเห็นได้ว่าข้อที่แปดเนี่ยมีจำนวนคละอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการเหมือนเดิมเลยนะครับ ลูกๆจะต้องแปลงจากจำนวนคละให้เป็นเศษส่วนก่อนนะครับ โดยยังไงเอ่ย โดยแปลงอะไรครับสามเศษหนึ่งส่วนหกนะครับ เมื่อแปลงออกมาได้แล้วก็จะได้เป็นอะไรครับสิบเก้าส่วนด้วยสิบหกนะครับแล้วก็ห้าเอ่อแล้วก็สองเศษห้าส่วนสิบสองเมื่อแปลงออกมาได้แล้วก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับยี่สิบเก้าส่วนด้วยสิบสองนะครับ แล้วก็ลบกับอะไรเอ่ย ลบกับหนึ่งเศษหนึ่งส่วนยี่สิบสี่นะครับ แปลงออกมาก็จะได้เป็นยี่สิบห้าส่วนด้วยยี่สิบสี่นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็หารด้วยสี่สิบนั่นเองนะครับ ทีนี้มีเครื่องหมายบวก เครื่องหมายลบ แล้วก็เครื่องหมายหารนะครับ หลักการดำเนินการมาสเตอร์บอกแล้วว่าเราต้องดำเนินการตัวไหนก่อนครับ ก็คือเราต้องดำเนินการอะไรครับ การหารตัวนี้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกๆจะต้องดำเนินการตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็คือการหารก่อนก็คือนำยี่สิบห้าส่วนด้วยยี่สิบสี่นะครับ หารด้วยสี่สิบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการหารเศษส่วนนะครับ เราก็ต้องเป็นไงครับ เปลี่ยนจากเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณแล้วก็กลับเศษเป็นส่วนนะครับ เจ้าสี่สิบตัวนี้ถ้าเราเขียนส่วนมันก็คือส่วนหนึ่งนั่นเองนะครับ แต่ในทางคณิตศาสตร์เนี่ยเขาจะไม่นิยมเขียนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรากลับเศษส่วนเนี่ยมันก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ ได้เป็นหนึ่งส่วนด้วยสี่สิบนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกๆก็ดำเนินการในวงเล็บตัวนี้ออกมานะครับ ว่าคูณกันแล้วตัดทอนได้เท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ตัดได้ไหมห้าตัดได้ไหมอ่ะห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้าอะไรได้สี่สิบ ห้า แปด สี่สิบ เห็นไหมแค่นี้ลูกก็ได้แล้วตัดต่อได้อีกไหมไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นลูกก็เป็นไงครับนำสองจำนวนนี้มาคูณกันนะครับ ก็คือนำยี่สิบสี่คูณกับแปดนะครับ ลูกๆก็จะได้ตัวส่วนที่เป็นคำตอบมานะครับ เมื่อได้คำตอบทั้งเศษและส่วนแล้วนะครับ ลูกๆก็เป็นไงครับนำมาใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีดำที่มาสเตอร์เขียนเอาไว้เนาะ แล้วก็ลบกับอะไรครับ บวกลบกับสองพจน์ด้านหน้านะก็คือสิบเก้าส่วนด้วยสิบหกนะครับ แล้วก็บวกด้วยอะไรครับยี่สิบเก้าส่วนด้วยสิบสองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบวกลบทีเดียวเลยก็ได้นะครับ ไม่ต้องทำทีละคู่เนาะ เพราะว่าเครื่องหมายบวกลบเนี่ยเราดำเนินการจากซ้ายไปขวา เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ของลูกก็ไปหาอะไรครับ ไปหาคอรนอมาระหว่างสามจำนวนนะครับ ว่าคอรนอมันคือเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ทำตัวส่วนให้มันเท่ากันคูณเข้าไปทั้งเศษแล้วก็ส่วนลูกๆก็จะได้คำตอบตัวนี้ออกมานั่นเองนะครับ ไม่ได้ยากเนาะ ไปดูต่อหน้าที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ แบบฝึกหัดที่ สองจุดเจ็ด เอ่อหลังจากนี้ไปนะครับก็จะเป็นในเรื่องของโจทย์ปัญหาแล้วครับก็ให้ลูกต้องอ่านโจทย์แล้วก็ฝึกทำโจทย์ปัญหาไปด้วยกันนะครับทีนี้ไปดูนะครับวิธีทำ ข้อที่หนึ่งนะครับไปตีลองไปตีโจทย์กันดีกว่า นะครับข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าอะไรเอ่ยเขาบอกว่าแม่เนี่ยมีน้ำปลาหนึ่งขวดใช่ไหมครับแล้วก็บอกว่าวันแรกเนี่ยใช้ไปเท่าไหร่เอ่ยใช้ไปหนึ่งส่วนหกขวดวันที่สองใช้ไปเท่าไหร่ครับใช้ไปหนึ่ง เศษไปครับ วันที่สองใช้ไปเท่าไหร่ครับใช้ไปหนึ่งส่วนห้าขวดนะครับเขาถามว่าแม่เหลือน้ำปลากี่ขวดนะครับ หลักการคิดนะครับเมื่อเป็นเศษส่วนเนี่ยมันไม่ได้ยากนะครับมันก็เหมือนหลักการคิดตัวเลขทั่วไปอย่างเช่น แม่มีน้ำปลาอยู่หลายขวดใช่ไหมวันแรกใช้ไป เท่าไหร่ครับใช้ไปสองขวดวันที่สองใช้ไปสามขวดนะครับนี่คือกรณีที่มีน้ำปลาเยอะแต่ถ้าเรามีน้ำปลาหนึ่งขวดเนี่ยวันแรกเราจะบอกว่าใช้หนึ่งขวดสองขวดเลยเป็นจำนวนเต็มเลยไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเกิดในเรื่องของเศษส่วนขึ้นมาว่าวันแรกนะครับใช้ไปหนึ่งส่วนหกนะครับของขวดวันที่สองใช้ไปหนึ่งส่วนห้าของขวดนะครับทีนี้มาดูวิธีคิดกัน นะครับวิธีคิด ช่องสี่เหลี่ยมแท่งสี่เหลี่ยมของมาสเตอร์แท่งนี้ทั้งหมดเนี่ยเอ่อมาสเตอร์คิดว่าเป็นน้ำปลาหนึ่งขวดเห็นไหมมาสเตอร์เขียนว่าน้ำปลาหนึ่งขวดนะครับทีนี้น้ำปลาหนึ่งขวดแล้วยังไงต่อวันแรกเป็นไงครับวันแรกใช้ไปเท่าไหร่เอ่ยวันแรกใช้ไป หนึ่งส่วนหกขวดนะครับส่วนวันที่สองใช้ไปเท่าไหร่เอ่ยวันที่สองใช้ไป หนึ่งส่วนห้าขวดนะครับแสดงว่าวันที่หนึ่งกับวันที่สองเนี่ยเราใช้ไปแล้วแล้วเขาถามว่าน้ำปลาที่เหลือเนี่ยเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับเหลืออยู่เท่าไหร่น้ำปลาที่เหลือเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับแสดงว่าเป็นไงครับลูกๆจะต้องเป็นไงเอ่ย นำ น้ำปลาทั้งสองวันเนี่ยที่ใช้ไปแล้วใช่ไหมวันที่หนึ่งกับวันที่สองเนี่ยใช้ไปเท่าไหร่ก็นำมารวมกันนะครับเมื่อนำมารวมกันได้แล้วก็เป็นไงครับไปหักออกจากทั้งหมดก็คือหนึ่งขวดนั่นเองว่าสรุปแล้วเนี่ยน้ำปลาเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับทีนี้ไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่า นะครับวิธีทำเขาบอกว่าเป็นไงครับขั้นตอนแรกแม่ยังไงเอ่ย แม่มีน้ำปลาเท่าไหร่ครับมีน้ำปลาหนึ่งขวดใช่ไหมวันแรกใช้ไปเท่าไหร่เอ่ยวันแรกใช้ไป ใช้ไปหนึ่งส่วนหกของขวดวันที่สองใช้ไปเท่าไหร่เอ่ยวันที่สองใช้ไปเศษหนึ่งส่วนห้าขวดนะครับแสดงว่ารวมสองวันเนี่ยแม่ใช้น้ำปลาไปกี่ขวดครับ รวมสองวันแม่ใช้น้ำปลาไปกี่ขวดเอ่ยก็นำทั้งสองวันมาเป็นครับมาบวกกันนั่นก็คือนำเศษหนึ่งส่วนหกบวกด้วย เศษหนึ่งส่วนห้านะครับได้เท่าไหร่นะครับได้เท่าไหร่ไม่รู้นะครับลูกๆก็ต้องไปหาคำตอบมาเองเนาะคำตอบในที่นี้ได้เท่าไหร่ไปหามาบวกกันแล้วได้เท่าไหร่ไม่ได้ยากเนาะเมื่อได้ผลลัพธ์ออกมาแล้วนะครับเป็นไงครับนำไปหักออกจากอะไรครับจากน้ำปลาที่เหลือที่ทั้งหมดนะครับคือหนึ่งขวดนั่นเองก็นำหนึ่งเนี่ยลบกับอะไรครับลบกับผลลัพธ์ที่ได้มาจากเมื่อกี้ก็คือได้มาจากเศษหนึ่งส่วนหกบวกกับเศษหนึ่งส่วนห้านะครับแล้วลูกๆก็จะได้อะไรครับ ก็จะได้คำตอบตรงนี้ออกมานั่นเองว่าสรุปแล้วเนี่ยน้ำปลาเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับก็ คำตอบแล้วก็มาตอบตรงนี้นั่นเองนะครับ ไปดูต่อข้อที่สองนะครับ ข้อที่สองเอ่อโจทย์เขาบอกว่าอะไรเอ่ยเขาบอกว่าสนามรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ก็คือมีความกว้างเท่าไหร่ครับสนามรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากถ้ามีรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมนึกถึงรูปสี่เหลี่ยมเข้าไว้สี่เหลี่ยมมุมฉาก อ่ะรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับเขาบอกว่าอะไรเอ่ยด้านกว้างกว้างเท่าไหร่เอ่ยกว้าง กว้างเก้า เศษเท่าไหร่ครับเศษสามส่วนห้า นะครับแล้วก็ยาวเท่าไหร่เอ่ยยาวสิบเอ็ด เศษหนึ่งส่วนสี่นะครับเขาไม่ได้บอกเป็นจำนวนเต็มมาบอกว่าด้านกว้างยาวหกยาวแปดยาวสิบนะครับเพราะว่าเราเรียนในเรื่องของเศษส่วนอยู่เพราะฉะนั้นอ่ะโจทย์ตัวเลขก็จะเป็นในเรื่องของเศษส่วนจะส่วนมากหรือมากมากที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับแล้วไงต่อเขาบอกว่าสนามรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับกว้างเก้าเศษสามส่วนห้าเมตรยาวเท่าไหร่ครับยาวสิบเอ็ดส่วนสี่เมตรนะครับโจทย์เขาบอกว่าทวีเนี่ยเป็นไงครับต้องการปูหญ้าให้เต็มสนามนะครับถ้าผู้รับเหมาเป็นไงครับคิดค่าหญ้าและค่าปูหญ้าเป็นไงครับตารางละเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับโจทย์ถามว่าทวีเนี่ยต้องจ่ายเงินให้ผู้รับเหมาเท่าไหร่ นะครับไงครับเราต้องรู้ก่อนว่าเป็นไงครับ สนามแห่งนี้นะครับเป็นไงครับมีพื้นที่เท่าไหร่นะครับถึงจะรู้ว่าเราต้องจ่ายเงินกี่บาทนะครับเราจะรู้พื้นที่ได้อย่างไรนะครับมันเป็นรูปอะไรครับสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับฉะนั้นสูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมใดๆนะครับก็คือสี่เหลี่ยมมุมฉากใดๆก็คืออะไรครับ กว้างคูณกับอะไรเอ่ย กว้างคูณกับยาวนั่นเองนะครับแสดงว่าลูกๆต้องนำความกว้างกับความยาวนะครับมาคูณกันเมื่อคูณกันออกมาแล้วลูกๆก็จะได้เป็นไงครับจะได้คำตอบมาว่าสนามแห่งนี้นะครับเป็นไงครับมีพื้นที่เท่าไหร่ครับมีพื้นที่กี่ตารางเมตรนะครับเมื่อรู้พื้นที่แล้วแต่เป็นไงครับเขาต้องการปูหญ้าแล้วก็คิดค่าหญ้าเนี่ยช่างบอกว่าเอ่อคิดตาตารางเมตรละเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับเมื่อได้ จำนวนพื้นที่ตารางเมตรออกมาแล้วลูกๆก็นำไปครับนำคำตอบที่ได้นะครับไปคูณกับอะไรครับไปคูณกับหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับลูกๆก็จะได้เป็นจำนวนเงินออกมาว่าจะต้องจ่ายเงินให้ผู้รับเหมาเท่าไหร่ นะครับไปดูวิธีคิดกันเลยดีกว่านะครับ วิธีคิดเนี่ยเขาบอกว่าอะไรครับหาเงินที่ทวีต้องจ่ายให้ผู้รับเหมานะครับโดยหาพื้นที่ของสนามคูณกับอะไรเอ่ยคูณกับ ค่าจ้างที่พี่ที่ผู้รับเหมาเป็นไงครับคิดหนึ่งตารางเมตร นะครับทีนี้ไปดูวิธีทำกันนะครับวิธีทำเขาบอกว่าสนามรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเป็นครับกว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ก็เอาจากโจทย์มาเขียนเนาะมาเซอร์มาอธิบายเพิ่มนะครับมีพื้นที่เห็นไหมคำว่ามีพื้นที่นะครับมีพื้นที่เท่าไหร่เอ่ย มีพื้นที่ก็คือนำความกว้างกับความยาวมาเป็นไงครับมาคูณกันนั่นเองนะครับมาคูณกันแล้วเป็นไงเอ่ยก็จะได้เป็นตัวนี้ออกมานะครับ นี่แล้วคำตอบก็ไปคิดเองนะครับว่า เก้า เศษสามส่วนห้าคูณกับ สิบเอ็ด เศษหนึ่งส่วนสี่นะครับได้คำตอบออกมาเป็นเท่าไหร่นะครับแต่เป็นไงเอ่ย ผู้รับเหมาเนี่ยคิดค่าจ้างเป็นไงครับตารางเมตรละเท่าไหร่เอ่ย ตารางเมตรละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทใช่ไหมหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทแต่เป็นไงครับดังนั้นทวีต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ณส่วนนี้คำตอบตรงนี้นะครับสี่เหลี่ยมตรงนี้ก็เราก็นำคำตอบตัวนี้มาเขียนตรงนี้แล้วคูณกับหนึ่งร้อยยี่สิบลูกๆก็จะได้ไปครับจำนวนเงินออกมาแล้วก็จะได้คำตอบมาว่าทวีเนี่ยต้องจ่ายเงินให้ผู้รับเหมาเนี่ยกี่บาทนะครับแล้วลูกๆก็ไปครับจะได้คำตอบมานั่นเองนะครับ ไม่ได้ยากนะครับสังเกตแล้วก็อ่านโจทย์ดูดีๆเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับวันนี้มาสเตอร์ก็ขอจบการสอนเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ